เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนระอุของวงการบันเทิงนะครับที่ทำเอาหลายคนเนี่ยต่างตกใจกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว หลังจากที่ได้มีกระแสข่าวลือว่าครูไพบูลย์นะครับแล้วก็ภรรยาอย่างสาวกระต่ายพรรณนิภาอาจส่อแววรักร้าวนะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้ทั้งคู่นั้นได้มีการเคลื่อนไหวในโซเชียลแบบแปลกๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชายอย่างครูไพบูลย์ที่ได้มีการโพสต์ภาพขณะออกกำลังกายนะครับพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดรวมถึงฝ่ายหญิงนะครับอย่างสาวกระต่ายก็ได้มีการออกมาโพสต์แคปชั่นแปลกๆชวนสงสัยต่างๆเช่นกันนะครับจนหลายคนเนี่ยต่างจับตามองกันอย่างหนักว่าทั้งคู่เนี่ยอาจส่อแววรักร้าวกันหรือเปล่านะครับความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นอย่างไรและล่าสุดนั้นนะครับสาวกระต่ายก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะครับกลาง Facebook โดยได้ประกาศยุติสถานะสามีภรรยากับครูไพบูลย์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับทำเอาหลายคนต่างตกอกตกใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับเมื่อก่อนหน้านี้ได้มีกระแสข่าวลือร้อนระอุว่าสาวกระต่ายพรรณนิภานะครับและสามีอย่างครูไพบูลย์อาจส่อแววรักร้าวนะครับเนื่องจากทั้งคู่ได้มีการเคลื่อนไหวในโซเชียลที่น่าสงสัยอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฝ่ายครูไพบูลย์ที่ได้มีการเปลี่ยนภาพปกบน Facebook ส่วนตัวนะครับซึ่งตอนแรกเป็นภาพของครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตานะครับกลายเป็นภาพของตนเองกับเพื่อนๆและได้มีการโพสต์ภาพขณะออกกำลังกายพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดรวมถึงฝ่ายหญิงอย่างสาวกระต่ายก็ได้มีการโพสต์ภาพรวมถึงแคปชั่นที่น่าสงสัยเช่นกันนะครับอย่างเช่นการออกมาโพสต์แคปชั่นชวนสงสัยอาทิอายอกหักและถ้าหัวใจคุณแตกสลายสมองของคุณจะเริ่มทำงานจนทำให้หลายคนเนี่ยต่างจับตามองกันเป็นอย่างมากว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นเป็นอย่างไรกันแน่ในตอนนี้และล่าสุดนั้นนะครับสาวกระต่ายพรรณนิภาก็ได้มีการออกมาโพสต์กลาง Facebook นะครับโดยประกาศยุติสถานะสามีภรรยากับครูไพบูลย์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยได้มีการออกมาโพสต์ระบุข้อความว่ากระต่ายขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนตัวของกระต่ายชี้แจงเรื่องของกระต่ายและครูไพบูลย์นะคะตอนนี้กระต่ายและครูไพบูลย์เราได้ตัดสินใจแยกทางกันเราได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นแค่พ่อแม่ของลูกค่ะพยายามปรับเปลี่ยนและแก้ไขความบกพร่องซึ่งกันและกันมาตลอดเราทั้งสองจึงได้พูดคุยตกลงกันมีความเห็นที่ตรงกันและได้ทบทวนอย่างดีกันแล้วว่าต่อจากนี้หนูจะขอสร้างผลงานเพลงต่อไปและขอทำหน้าที่แม่ให้เต็มที่ขอบพระคุณมากๆค่ะอย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นจะสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้นะครับทางทีมข่าวไทยนิวส์ออนไลน์ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ทั้งครูไพบูลย์และสาวกระต่ายด้วยนะครับ